ได้ของมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน พัสดุอันนี้เป็นพัสดุที่ อยากได้มานานละ รอคอยมานาน ก็ต้องรอ หลายอย่างนะคะ อันนี้ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันเพื่อนๆ นี่ นี่ สั่งต้นไม้ไป ต้นบัว อยากได้มานานมากแล้ว กระถางบัวมีนานแล้วค่ะ แต่รอดิน <laughs> นะคะ จริงๆดินก็สั่งได้นะคะ แต่น้องมนคิดว่าดินทุ่งนาจะดีนะไปเอาดินทุ่งนามาละ นี่ต้นไม้ก็มาละ เดี๋ยวมาดูแกะ พร้อมกัน มาค่ะ เราก็จะมาแกะกัน นี่เพื่อนๆได้เลย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นนี่ค่ะ บัว บัวนี้ก็คือจะมีสามสีนะคะ ก็ได้บัวมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยกับบัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ กระถางแล้วก็ใส่ดิน เดี๋ยวขอดูวิธีการที่เขาให้ทำนิดนึง เพื่อที่จะได้ในการที่ ปลูกแล้วเขาก็จะได้ไม่ตุยนะคะ เมื่อเอาออกมาแล้ว เมื่อได้มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาแกะถุงออกก่อนนะคะ แกะถุง ให้เขาได้ หายใจก่อนนะคะ คือจริงๆแล้วบัวมาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วเมื่อเช้านะคะ รถขนส่งโทรมาถาม เขาบอกเขาอยู่คนละเลน คือบ้านน้องมนต้องเข้าซอยนะคะ ถนนสี่เลนอ่ะ เขาไปอยู่ฝั่งขาเข้าพนมสารคาม เขาบอกเขาขอวิ่งไปเส้นโน้นก่อน แล้วเพิ่งมาถึงน้องมนตอนบ่าย แล้วคิดดูพา พาบัวไป โอ้โห นะคะ ก็ไปโดนแดดมาแต่ไม่เป็นไรเขามีความอดทนอยู่ละ เพราะว่า เวลาเขาเลี้ยงเขาก็จะเจอแดด นี่ นี่เพื่อนๆ อยากจะให้ดูเงาเขานะคะ เงาเขาใหญ่มาก นี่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  นี่ค่ะ เงา นี่ก็จะมีดอกตุ่มๆมา นี่นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยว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  เราต้องขยับเข้ามาอีกนิดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีดอกตุ่มๆนะ นี่นี่ ตรงนี้ก็มีอีกค่ะ นี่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 ค่ะ เขาก็จะมีดอกมาให้ ทางด้านนี้ก็มีค่ะ แต่เดี๋ยวขอพักเขาไว้นิดนึงนี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอดู นิดนึง เขามีดอกมาเต็มเลยอะค่ะ นะคะ เขาก็จะเป็นคะสีมานะคะ ที่เขาบอกอะค่ะ เขาจะเป็นคะสีมา อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย นะคะ ปุ๋ยนี่เขาก็จะมีระยะเวลาในการให้ใส่นะคะ ก็คือปลูกไป สิบห้า วันให้ต้นบัวฟื้นตัวแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ไปอีก สิบห้า วันก็เพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีกนะคะ คือดินที่ดินที่เขาที่เขาปลูกเนี่ยนะคะ เขาก็จะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง คือดินที่เราเอามาปลูกเนี่ยเป็นดินโคลนที่มาจากท้องทุ่งนานะคะ น้องมนก็มีดินครั้งที่แล้วเนี่ยน้องมนสั่งดินมา แต่น้องมนว่าเขาน่าจะแพงไปนี่นี่ค่ะเนี่ย และหนักด้วยค่ะ ก็คือค่าดินไม่แพงค่ะ แต่ค่าส่งแพงมาก อันนี้ต้องไปแช่น้ำก่อนเพราะว่าได้มานานละ เขาก็จะแข็งละนะเนี่ยแต่ถ้าเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดินสีดำๆเนี่ยแหละค่ะ น้องมนก็คือเอามา พอน้องมนรู้ว่าว่าดินแบบนี้ที่ทุ่งนาบ้านเราก็มี น้องมนก็เลยไปเอาดินทุ่งนามา เมื่อวันก่อนที่น้องมนทำคลิปว่าไปเที่ยวชมทุ่งนานั่นแหละค่ะ น้องมนไปเอาดินมา ก็จะมาปลูกบัวนี่แหละค่ะ เป็นความใฝ่ฝันที่อยากจะมีต้นบัวไว้ที่บ้าน เพราะว่า นี่ค่ะ ดินดำๆแบบนี้ โอเค นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องมนขอตัวไปจัดการในเรื่องของต้นบัวก่อนนี่ค่ะ ได้ สมใจคิดแล้วนะคะ ว่าอยากมีกระถางต้นบัวและมีดอกบัวสวยๆไว้ที่บ้าน โอเค ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ